สวัสดีครับ พบกับร้านเพชรทองบุญพิทักษ์นะครับ มาพร้อมกับของสวยๆงานดีๆเช่นเดิมเลย วันนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ ก่อนไปรับชมฝากพี่ๆนะครับ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับ พี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนะครับ เพิ่งเข้ามาทำความรู้จักกัน กดติดตาม Subscribe ไว้ได้เลย แล้วก็อย่าลืมนะฮะ กดกระดิ่งไว้ด้วย เวลามีของสวยๆนะครับ ก็จะได้รับชมก่อนใครแน่นอนครับสำหรับการสั่งซื้อ 2 ช่องทางด้วยกันนะครับ ช่องทางแรก @บุญพิทักษ์ @boonpitak นะครับ แล้วก็ช่องทางที่ 2 081-628-9156 ครับ เวลาพี่ๆนะครับได้รับสินค้าเนี่ยก็จะได้รับสินค้านะครับที่พร้อมใช้งานเลยรวมถึงได้รับใบรับประกันจากทางร้านให้ด้วยสำหรับวันนี้นะครับจะมีชิ้นไหนที่ถูกใจบ้างไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับกำไลทองคำลายข้ออ้อยนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 96.5% นะครับ น้ำหนักรวม 15.19 กรัม ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 5.3 เซนติเมตร ราคาขาย 44,150 บาท ราคาทองวันนี้เลยนะครับ แล้วก็สภาพของชิ้นงานมาในสภาพที่ดี งานสวยแล้วก็มีดีไซน์นะครับ ลวดลายของกำไลเนี่ยจะทำเป็นลายข้ออ้อยสลับสับกันนะครับ ระหว่างในส่วนที่ทำเป็นลายมันนะครับ แล้วก็จะถูกคั่นด้วยลายพ่นทราย ขนาดนะครับ หน้ากว้างของเขาเนี่ยก็อยู่ในขนาดที่ใช้งานได้จริงแล้วเหมาะมากๆกับการเป็นกำไลคู่ใจใส่ติดข้อมือนะครับ นอกจากจะใส่เพื่อความสวยงามแล้ว ยังใส่เอาเคล็ดช่วยเรียกกำไลให้กับชีวิตของเราในทุกๆวันได้ครับการใช้งานนะครับก็ง่ายมีตัวล็อกด้านข้างใส่ง่ายกด CF ได้เลยนะครับ ต่างหูผลทับทิมลงยาตุ้งติ้งนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 70% ลงยาน้ำหนักรวม 12.26 กรัมนะครับ ความยาวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 4.9 เซนติเมตร ราคาขาย 33,900 บาท งานสวยแล้วก็น่ารักมากๆเลย ชิ้นงานนะครับเป็นผลทับทิมทองคำแล้วก็ใช้เทคนิคการลงยานะครับ เพิ่มดีเทล เพิ่มความสวยงามให้กับชิ้นงานในส่วนของด้านล่างจะทำเป็นตุ้งติ้งกระพวนทองนะครับ งานสวยแล้วก็ความหมายดีๆ ใส่ง่ายอีกด้วย พี่ๆหลายท่านนะครับ ชอบงานทองคำชิ้นนี้นะครับ น่าจะถูกอกถูกใจขนาดของเขานะครับ ความยาวเนี่ยเวลาใส่ขึ้นหูก็จะเป็นตุ้งติ้งที่ช่วยปรับรูปหน้าเราให้ดูเรียวงาม แล้วก็เพิ่มความน่ารักได้ในทุกๆวัน CF ได้เลยครับ ต่างหูลูกปัดทวาราวดีตุ้งติ้งนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยนะครับ ลูกปัดทวาราวดี น้ำหนักรวม 3.82 กรัม ความยาวนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 4.8 เซนติเมตร ราคาขาย 7,950 บาท เครื่องประดับราคาต่ำกว่า 10,000 บาท ทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืน งานสวยนะครับ แล้วก็เป็นงานน่ารักน่ารักที่ใส่ง่ายๆ แล้วก็สามารถที่จะหยิบมาใช้ได้ในทุกๆวันเลยครับ สภาพนะครับ โดยรวมอยู่ในสภาพดี กระเป๋าทองที่นำมาเกาะก็อยู่ในสภาพดีไม่แตกร่อนออกมานะครับ แล้วก็ในส่วนของเม็ดลูกปัดสีสวย ลูกปัดจะเป็นลูกปัดเก่าแท้นะครับ จะมีร่องรอยนะครับของความเก่ารอยแตกบินร้าวบ้าง โดยรวมเนี่ยก็คืออยู่ในสภาพที่ดีแล้วก็น่ารักเหลือเกิน ที่สำคัญเลยนะครับ ราคาถูกมากๆ เดี๋ยวเรามาดูเวลาใส่ขึ้นหูกันดีกว่า ขึ้นหูนะครับ ตุ้งติ้งเขาจะได้ตุ้งติ้งประมาณนี้สวยนะครับ แล้วก็ดูหวานๆดูน่ารักนะครับ ยิ่งถ้าพี่ๆนะครับชอบงานลูกปัดอยู่แล้ว ชิ้นนี้น่า CF มากๆ กดสั่งซื้อได้เลยครับ ต่างหูเพชรประกบนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับเพชรนะครับ รวมทั้งชิ้นนี้อยู่ที่ 2.17 กะรัตนะครับ จะเป็นเพชรเม็ดใหญ่แบ่งเป็นเพชรเหลี่ยม Princess Cut นะครับ 2 เม็ด 61 ตังหรือตกเม็ดละประมาณ 30 ตังนะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชรมาคีอีก 8 เม็ด รวม 1.56 กะรัตหรือตกเม็ดละประมาณ 19 ตัง น้ำหนักรวม 6.12 กรัมหน้ากว้าง 0.9 คูณ 0.9 เซนติเมตร ราคาขาย 109,900 บาท ชิ้นนี้นะครับได้งานเพชรเม็ดใหญ่แล้วก็เป็นเพชรเหลี่ยมนะครับแฟนซีเป็นเพชรเหลี่ยม Princess Cut แล้วก็ในส่วนของ ด้านนอกนะครับจะใช้เพชรมาคีนะครับมาประกบเรียกได้ว่าฝีมือช่างดีงานเนี้ยบนะครับ งานฝังเรียบร้อยแล้วก็เป็นงานฝังแบบไร้หนาม ด้วยความที่ว่าฝีมือของช่างดีนะครับ เวลาใส่ขึ้นหูเนี่ยก็จะนึกว่าเป็นต่างหูเม็ดเดี่ยวแบบเม็ดใหญ่ๆแบบนี้เลยเห็นไหมครับ ชัดเจนและเพชรขาวเล่นไฟตำหนิน้อย CF ได้เลยนะครับ ต่างหูห่วงทองคำประดับตุ้งติ้งโกเมนนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยโกเมนนะครับ แล้วก็เพชรกุหลาบ 6 เม็ดรวม 12 ตัง น้ำหนักรวม 5.12 กรัมนะครับ ความยาวเนี่ยจะอยู่ที่ 3.2 เซนติเมตร ราคาขายเพียง 13,900 บาท ถูกมากๆเลยนะครับ ชิ้นงานใหญ่แล้วก็เห็นชัดมาในราคาที่ น่ารักจริงๆ ในส่วนของชิ้นงานได้ทองหนานะครับ ในส่วนของห่วงทองเนี่ยแน่นหนามากๆ ตัวล็อกแน่นหนาดีสภาพดี แล้วก็เขาจะมีตุ้งติ้งนะครับ ประดับด้วยโกเมนสีสวยหวาน แล้วก็ในส่วนของ เรือนยอดประดับด้วยเพชรขาวเล่นไฟดีตำหนิน้อยครับ เป็นอีกหนึ่งชิ้นงานนะครับที่ใส่แล้วเห็นชัดแน่นอน แล้วก็เต็มหูไม่ต้องจ่ายเยอะแต่ได้ชิ้นงานใหญ่ๆแบบนี้เลย เห็นไหมครับ ขึ้นหู นี่ตุ้งติ้งน่ารักจริงๆนะครับ โกเมนเนี่ยสีหวานแล้วก็ในส่วนของห่วงทองก็แน่นหนา กด CF กดสั่งซื้อได้เลยครับ ต่างหูไพลินไทยประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับเม็ดยอดด้วยไพลินไทยนะครับ เพชร 20 เม็ด รวม 30 ตังน้ำหนักรวม 3.24 กรัมหน้ากว้าง 0.9 คูณ 1.0 เซนติเมตร ราคาขาย 15,900 บาท งานน่ารักนะครับ แล้วก็ใส่ติดหูได้ในทุกๆวัน ชิ้นงานนะครับ ดีไซน์แบบร่วมสมัยเป็นดีไซน์เรือนดอกพิกุลเพชรนะครับ ประดับด้วยเพชรขาวเล่นไฟดีตำหนิน้อย แล้วก็ในส่วนของ เรือนยอดเนี่ยจะประดับด้วยไพลินไทยสีน้ำเงินเข้มนะครับ เฉดสีจะเป็นสีน้ำเงินเข้มเลย แล้วก็ในส่วนของสภาพโดยรวมของชิ้นงานทั้งตัวเรือนแล้วก็ในส่วนแป้นอยู่ในสภาพที่ดีครับ พี่ๆหลายท่านนะครับชอบงานที่ ใส่ได้ทุกวันใส่ติดหูได้ ชิ้นนี้นะครับเวลาใส่ขึ้นหูเนี่ยจะได้หน้ากว้าง ประมาณนี้เลยเห็นไหมครับ เหมาะมากๆเลยที่จะใส่ติดหูในทุกๆวันเพื่อไม่ให้หูดูโล่งได้ต่างหูไพลินไทยนะครับ ในราคาเบาๆไว้ใส่ได้บ่อยๆ กด CF กดสั่งซื้อได้เลยครับ จี้พระพิฆเนศแกะสลักกรอบเพชรนะครับ กรอบทองคำ 75% ประดับด้วยพระพิฆเนศแกะสลักนะครับ ประดับเพชร 46 เม็ดรวม 1.31 กะรัต น้ำหนักรวม 27.65 กรัม หน้ากว้าง 3.2 คูณ 4.1 เซนติเมตร ราคาบูชา 69,900 บาท วัตถุบูชาทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืน งานสวยนะครับ แล้วก็เป็น จี้นะครับ ชิ้นใหญ่เลยที่ใส่บูชาแล้วเห็นชัดสวยสง่างามแน่นอนสำหรับจี้ชิ้นนี้ ใส่บูชากับสร้อยคอห่วงเพชรลายสวยๆนะครับ รับรองเลยว่าเด่นมากๆ องค์พระพิฆเนศนะครับ แกะสลักแล้วก็ประทับแบบลอยองค์อยู่ในกรอบกันน้ำในส่วนกรอบทองนะครับ ทองหนาดี แล้วก็มีการแกะฉลุลวดลายโดยรอบได้อย่างละเอียด แล้วก็มีความประณีตบรรจงนะครับ แล้วก็เพชรที่ประดับขาวเล่นไฟดี ขนาดของจี้นะครับ เวลาใส่ขึ้นคอเนี่ย ยกตัวอย่างเช่นใส่กับโชเกอร์แบบนี้ จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเป็นจี้พระพิฆเนศองค์ใหญ่นะครับ พี่ๆที่ศรัทธาในองค์พระพิฆเนศอยู่แล้ว CF ได้เลยนะครับ แหวนไพลินเปลี่ยนสีดิบเรือนเพชรงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยไพลินเปลี่ยนสีดิบนะครับ หรือว่า Color Change Sapphire นะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชรกุหลาบ 50 เม็ด รวม 40 ตังค์ น้ำหนักรวม 3.92 กรัม ขนาด 53.5 ราคาขาย 27,500 บาท คุ้มมากๆเลยนะครับ ถ้าพี่ๆเนี่ยเป็นอีกหนึ่งท่านนะครับที่ชื่นชอบงานพลอยเล่นงานพลอยอยู่แล้วนะครับ จะทราบดีเลยว่าไพลินเปลี่ยนสีดิบนะครับ โดยเฉพาะ ไพลิน ที่มีเฉดสีน้ำเงินแกมม่วงแบบนี้นะครับ มีราคาสูงหายาก Color Change Sapphire เป็นอัญมณีที่มีราคาสูงมากนะครับ สามารถ search ได้เลยนะครับ กะรัตเนี่ยเป็นหลายๆหมื่นเลย มาในตัวเรือนเก่าสภาพดีนะครับ ตัวเรือนทองเนี่ยมาในสภาพเดิมๆเลย เพชรกุหลาบเหลี่ยมเก่าที่เล่นไฟเนี่ยก็คือ ช่วยเสริมนะครับให้ชิ้นงานดูคลาสสิกมากยิ่งขึ้น ขนาดหน้ากว้างเวลาใส่ขึ้นนิ้วก็จะเหมาะกับการใส่ติดนิ้วในชีวิตประจำวัน CF ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านจากใจเลยนะครับ ที่เมตตาแล้วก็สนับสนุนร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ด้วยดีตลอดมาเลยในทุกๆช่องทางไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์นะครับ พี่ๆที่ บอกต่อนะครับให้กับญาติสนิทมิตรสหายนะครับ ได้เข้ามาชม แล้วก็มาซื้อสินค้าของเรารวมถึงพี่ๆนะครับ ที่ช้อปปิ้งผ่านทางออนไลน์จากทางบ้านและมา เยี่ยมชมมาเลือกซื้อสินค้ากันที่หน้าร้านครับ เรามีหน้าร้านนะครับ ร้านของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่ JJ MALL ชั้น 1 ห้อง F20 เปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งถึง5โมงครึ่งโดยประมาณครับ วันเสาร์อาทิตย์ถ้าพี่ๆสะดวกมีเวลาว่างเรียนเชิญมาพบกันที่หน้าร้านได้ครับ วันนี้ต้นกับนิกลาไปก่อนเรามาพบกับของสวยๆกันอีกทีแล้วพบกันนะครับ บ๊ายบาย